เป็นไงบ้างครับ จัดกระเป๋าสมใจไหมครับจัดกระเป๋า
ไม่
จัดกระเป๋าสมใจไหมครับจัดกระเป๋าสมใจไหม อะไรนะ หล่อมากครับหล่อมากตอบไม่ถูก พร้อมไปฟังเพลงต่อไปไหม อ้าวอันนี้บอกอย่าคุยกันก่อนคุยกันไหม คิดว่าเพลงต่อไปคือเพลงอะไรครับทุกคน ผมบอกให้ว่าเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงของพี่สาวพวกเราก็คือ พี่ศิลปิน ของรุ่นพี่ศิลปินของค่ายเรานะครับก็คือพี่มิกฟุต ซึ่งเพลงที่จะมาโชว์เนี่ย ไปดูเลยดีกว่าผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว ไป
เวลาที่เธอยิ้มใจหวั่นไหวเลย baby เหมือนเธอหลุดออกมาจากนิยายโอ้ ที่วันที่เห็นใจมันหักเลย baby คงมีแค่ฉันและที่ดูเหมาะสม แล้วคนแบบไหนล่ะที่เธอผู้รอ I want to know สดใสน่ารักหรือดื้อซน ฉันนี่แหละแค่คนที่เธอเฝ้ารอ Let me know อยากจะอยู่ข้างๆเธอสักเงาเธอคงจะรักที่เธอให้เจอคนที่โอเคสมมติสัก I'm here ลองมองให้ฉัน see ถ้าหากคนที่รักที่ชื่อฉันเลย baby I'm gonna ที่นี่ให้เรามาเจอ โอ้นี่นะคะให้เธอไอ้นี่ไลน์แอดได้ที่วันเรียนที่คือก็ stand by ฉันมา ชักช้าไปทักมาเลยก่อนจะสายให้มาโทรฉันเองนะเธอเข้ามาได้ Yeah รู้ไม่ต้องมัวมาเขินอายพูดไปเยอะก็น้ำลายเธอก็ชอบฉันมากมาย รู้ เธอข้างรักจะบ้าตายไม่ต้องมัวมาเขินอายเธอชอบฉันแบบไหน เขินสิใช่เปล่าเวลาที่เราใกล้กันก็เลยเดินให้ห่างกันไม่ไหว ใช่สิอย่ายิ้มออกอย่าแกล้งเป็นไม่สนอยากให้ฉันพุ่งเข้าหาก่อนใช่เปล่า แล้วก็รู้ไหมที่เธอเฝ้ารอ I want to know สดใสน่ารักหรือชื่อสน ฉันนี่แหละคือคนที่เธอเฝ้ารอ Let me know ใจฉันอยู่ข้างๆเธอ you know เธอคงจะอาจจะไม่เจอคนที่โอเคแต่หมดจะ I'm here มองที่ฉัน say เธอหาคนที่รักจริงเชื่อฉันเลย baby I'm gonna จะมีให้เรามาเจอ โอ้นี่นะก็ให้เธอไอ้ในไลน์แอดมาได้จะที่วันไม่ยังที่คืนก็ stand by ฉันมาช้าช้าไปทำไปเลยก่อนจะสายนี่เบอร์โทรของฉันเองนะเธอก็ได้ รู้ไม่ต้องมัวมาเขินอายพูดไปเยอะก็น้ำลายเธอเคยชอบฉันมากมายรู้ เธอก็รักจะบ้าตายไม่ต้องมัวมาเขินอายเธอชอบฉันแบบมากมาย
อยากมายิ้มถ้าเธอไม่มีใจถ้าเธอไม่มีใครจะให้ ID ไลน์ก็เพียงแค่เธอมาลองมาทักดูฉันอาจจะเอ็นดูไม่เหมือนคนทั่วไปอยากถามเธอว่าเธอจะเลือกใครผมหนุ่มวาดวาดกับเขาคนเดียวนะก็ไม่อยากจะพูดอะไรให้จำเจเอา one two three แต่พี่สลาย yo
People talking but I don't care ก็ไม่แค่อะไรที่แค่ก็มีแค่ you สุดท้ายคนที่เธอมองก็จะมีแค่มี ให้เธอไอ้ไลน์แอดได้ที่วันเรียนที่คืนก็ stand by ฉันมาช้าช้าไปทักมาเลยก่อนจะสายนี่มาโทรของฉันเองนะเธอก็ได้ รู้ไม่ต้องมัวมาเขินอายพูดไปเยอะก็น้ำลายเธอก็ชอบฉันมากมาย รู้ เธอก็รักจะบ้าตายไม่ต้องมัวมาเขินอายเธอชอบฉันมากมาย